พระพุทธรูปองค์นั้นไม่ได้แตกเพราะความเก่า ข้างในซ่อนสิ่งที่ไม่ควรถูกพบ และเมื่อมันถูกเปิดออก ก็ไม่มีใครหยุดความตายได้อีกแล้ว ลมเย็นๆพัดผ่านวัดร้างกลางป่าลึก ต้นไม้ไหวระริกเสียงนกร้องแผ่วเบา แสงแดดสาดลอดผ่านใบไม้ สะท้อนลงบนพระพุทธรูปเก่าแก่สีทองหม่น รอยร้าวบางๆผุดขึ้นบนองค์พระ ชาวบ้านต่างพูดถึงเสียงประหลาดยามค่ำคืน เสียงคล้ายคนกระซิบ บางคืนได้ยินเสียงโลหะกระทบกันเบาๆ วันหนึ่งพระลูกวัดเดินผ่านแล้วได้ยินเสียงติ๊กติ๊ก เขาชะงักหันไปมอง พระพุทธรูปนิ่งสนิท แต่เสียงนั้นกลับยังดังอยู่ พระรีบแจ้งเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสจึงติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบ ไม่นานตำรวจก็มาถึง ท่ามกลางสายตาชาวบ้านที่ล้อมดูอย่างหวาดหวั่น ตำรวจใช้อุปกรณ์เคาะเบาๆที่ฐานพระ เสียงกลวงๆดังสะท้อน จึงตัดสินใจเจาะเปิดฐานพระพุทธรูป ทันทีที่เจาะแงะออก กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นเน่าโชยออกมา ตำรวจคนหนึ่งเบือนหน้าอย่างรวดเร็ว อีกคนใช้ไฟฉายส่องเข้าไปด้านใน ภายในโพรงเล็กๆมืดสนิท มีบางอย่างห่อผ้าขาววางอยู่ ผ้าเก่าเปื่อยจนแทบหลุดลุ่ย เจ้าหน้าที่ค่อยๆดึงออก สิ่งที่เผยให้เห็นคือ หัวกะโหลกมนุษย์สภาพสมบูรณ์ กรามยังคงมีฟันครบ และมีเศษลูกประคำพันรอบคอ เสียงฮือฮาดังขึ้นพร้อมกัน ชาวบ้านบางคนเริ่มถอยหลัง พระลูกวัดถึงกับนั่งทรุด ตำรวจพยายามควบคุมพื้นที่ แต่แล้วบางสิ่งก็เกิดขึ้น พื้นใต้ฐานพระเริ่มสั่นเบาๆ เสียงดังคล้ายโซ่ขูดกับหินดังขึ้นจากข้างใน ทุกคนหยุดนิ่ง เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก้มลงไปดูช่องลึกในโพรง แล้วตาเบิกโพลงตาเขาเบิกกว้างริมฝีปากสั่น เขาถอยหลังทันทีพร้อมตะโกนลั่น มีคนอยู่ในนั้น เสียงของเขาทำให้ทุกคนพากันหันมอง เจ้าหน้าที่อีกคนรีบส่องไฟฉายเข้าไป ลำแสงตกกระทบเงาดำบางอย่างที่เคลื่อนไหวช้าๆ มันไม่ใช่หนูไม่ใช่งู แต่มือมือของมนุษย์ นิ้วเรียวยาวสีซีดเผือด เล็บยาวจนงุ้มหยักเป็นคลื่นเหมือนกรงเล็บ มือค่อยๆขยับออกมา มีเสียงหายใจเบาๆแหบพร่าตามมา เย็นเยียบจนรู้สึกได้แม้ไม่ได้แตะต้อง ถอย ตำรวจคนหนึ่งตะโกน แต่ไม่มีใครขยับทัน เพราะในวินาทีนั้น ศีรษะของสิ่งนั้นก็โผล่ขึ้นมา มันไม่ใช่คนในความหมายทั่วไป ผิวมันซีดเผือด ดวงตาลึกโบแต่มีแสงวาววับจากด้านใน ปากยิ้มกว้างผิดรูปราวกับถูกฉีกจนถึงแก้ม ทุกคนต่างอ้าปากค้าง บางคนร้องบางคนวิ่งหนี แต่ขาของพระลูกวัดสั่นจนก้าวไม่ออก สิ่งนั้นยันตัวออกมาจากช่องแคบ มันขยับช้าๆคล้ายคนที่ไม่ได้เดินมานาน เสียงข้อต่อดังกรอบแกรบทุกครั้งที่มันเคลื่อนไหว ผ้าขาวที่พันตัวมันหลุดร่วงทีละชิ้น เผยให้เห็นรอยสักโบราณทั่วร่าง รอยสักที่ไม่มีใครเคยเห็นในตำราใด มีอัครพิลึกไหลลามขึ้นมาถึงใบหน้า ตำรวจคนหนึ่งรวบรวมสติหยิบพระเครื่องขึ้นมา ทันใดนั้นสิ่งนั้นก็หยุดนิ่ง มันมองพระเครื่องด้วยสายตาแน่นิ่ง ก่อนจะส่งเสียงแหลมสูง เหมือนเสียงหญิงชราร้องไห้ผสมเสียงเด็กร้องงอแง เสียงนั้นดังสะท้อนไปทั่ววัด ทำให้ใบไม้ร่วงหล่นทันที นกที่เกาะอยู่บนยอดไม้บินหนี ตำรวจทนไม่ไหววิ่งเข้าไปคว้าแขนของพระลูกวัด ต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่พระกลับส่ายหน้าเบาๆ หลวงพ่อเคยเตือนไว้ว่าอย่าแตะต้องพระองค์นี้ เตือนว่าอะไร ตำรวจถาม พระตอบเบาๆทั้งน้ำตาคลอ มีคำสาปใครเปิดฐานพระจะปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ควรตื่น เจ้าหน้าที่ตำรวจนิ่งงัน แต่สายไปแล้ว สิ่งนั้นค่อยๆลุกขึ้นยืนเต็มความสูง สูงเกินกว่าคนทั่วไป หัวแทบชนเพดานฐานพระ ดวงตาของมันมองตรงมายังกลุ่มคน แล้วมันก็พูด เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากปากของมัน แต่ดังก้องในหัวของทุกคน เจ้าปลุกข้า ข้าหิว คำว่า ข้าหิว ดังก้องซ้ำไปซ้ำมา บางคนเริ่มกุมศีรษะบางคนร้องไห้ พระลูกวัดท่องมนต์สวดเบาๆ แต่เสียงสวดกลับกลายเป็นเสียงแหบแห้ง เจ้าอาวาสซึ่งเพิ่งมาถึงหน้าวัด เห็นเหตุการณ์เข้าพอดี รีบเดินเข้าไปพร้อมถือสายสิญจน์และพระคาถา เขาสวดบทเก่าแก่ที่ไม่เคยเปิดเผยให้ใครรู้ บทสวดที่สืบทอดมาจากครูบาอาจารย์ยุคโบราณ สิ่งนั้นชะงักไปเล็กน้อย ร่างมันเริ่มสั่นคล้ายเจ็บปวด แต่แล้วมันก็หัวเราะ หัวเราะเสียงต่ำลึกเสียดหู คาถานี้เคยกักข้าไว้แต่บัดนี้ไม่มีใครหยุดข้าได้อีกแล้ว เจ้าอาวาสกัดฟันแน่น เขายกพระเครื่องของหลวงพ่อที่เก็บรักษาไว้ขึ้นมา ทันทีที่พระเครื่องสัมผัสแสงแดด รัฐมีบางอย่างก็ส่องออก สิ่งนั้นกรีดร้องลั่น เหมือนแสงนั้นเผาร่างมันจากภายใน กลิ่นไหม้คลุ้งไปทั่ว ดวงตาของมันละลายช้าๆเป็นของเหลวสีดำ ร่างมันล้มลงกับพื้น ดิ้นพลาดพลาดเหมือนหนอนโดนน้ำร้อน แล้วค่อยๆหายไปในพื้นดิน เหลือเพียงรอยไม่ดำคล้ำตรงจุดที่มันยืน เงียบ ไม่มีใครพูดอะไร แม้แต่เสียงลมหายใจก็แทบไม่ได้ยิน เจ้าหน้าที่ตำรวจมองหน้ากัน แล้วหันไปมองเจ้าอาวาส มันคืออะไรกันแน่ครับหลวงพ่อ เจ้าอาวาสสูดลมหายใจลึก ก่อนจะพูดช้าๆ มันคือวิญญาณอาถรรพ์ของนักบวชในอดีตผู้ฝืนธรรม เขาเคยศึกษาเวทมนต์ต้องห้าม เสกชีวิตใส่พระพุทธรูปเพื่อหลีกหนีความตาย แต่วิญญาณเขาถูกกักไว้ใต้ฐานพระมาเกือบสองร้อยปี เพราะพลังนั้นไม่ใช่ของที่โลกนี้ควรครอบครอง เจ้าหน้าที่เงียบไปสักพัก ก่อนจะถามเสียงแผ่ว แล้วตอนนี้มันไปแล้วใช่ไหมครับ เจ้าอาวาสไม่ตอบทันที เขาเพียงแต่เดินไปยังจุดที่ร่างนั้นละลายหายไป แล้วหย่อนสายสิญจน์ลง แต่สายสิญจน์ลุกไหม้ขึ้นทันที เจ้าอาวาสหันกลับมาช้าๆ สีหน้าเคร่งเครียด มันยังไม่ไป แค่ถอยกลับรอเวลา พระลูกวัดก้มหน้าสวดบทแผ่เมตตา ขณะที่ดวงอาทิตย์เริ่มลับฟ้า เงาของต้นไม้ทอดยาวผิดปกติ ลมเย็นวูบผ่านวัด เสียงกระซิบเบาๆดังแทรกขึ้นจากใต้พื้น ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกคนรู้ บางสิ่งกำลังรอการปลุกอีกครั้ง จบภาคนี้พร้อมสำหรับภาคต่อหากต้องการ หากคุณต้องการให้เรื่องราวดำเนินต่อในรูปแบบภาคสองหรือขยายฉากต่างๆ เช่น ฉากย้อนอดีตของนักบวช การสืบสวน หลังเหตุการณ์ หรือการพยายามปิดผนึกอีกครั้งโปรดบอกได้เลยครับ สามวันผ่านไปหลังเหตุการณ์ที่วัดป่าโบราณ ข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน บางคนอ้างว่าเห็นเงาคล้ายมนุษย์ใต้ต้นโพ บางคนได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆตอนตีสาม ตำรวจท้องที่จัดเวรยามเฝ้าวัด แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ฐานพระพุทธรูป เพราะรอยดำยังคงอยู่ และดินบริเวณนั้นยังอุ่นราวกับมีไฟลุกข้างใต้ นักข่าวจากเมืองหลวงเริ่มเดินทางเข้ามา นักโบราณคดีและผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนา ถูกเรียกตัวโดยกระทรวงวัฒนธรรม หนึ่งในนั้นคือด็อกเตอร์ปกรณ์ ชายวัยกลางคนใส่แว่นตาทรงกลม เชี่ยวชาญด้านคาถาโบราณและศาสตร์ลับแห่งอีสาน เขามาถึงวัดพร้อมสมุดบันทึกเก่าเล่มหนึ่ง เล่มนั้นเขียนด้วยอักษรโบราณและคราบเลือดแห้งติดมุมกระดาษ ตำรานี้ข้าพเจ้าตามหามานาน ด็อกเตอร์ปกรณ์พูดเบาๆ เจ้าอาวาสพยักหน้า ท่านเคยเห็นอักขระบนร่างของมันใช่ไหม เคย ด็อกเตอร์ปกรณ์ตอบทันที นั่นคืออักขระเรวัตคาถา คาถาที่ใช้ผูกวิญญาณกับวัตถุแต่ต้องแลกด้วยชีวิตมนุษย์ ทุกคนในห้องประชุมเงียบกริบ แม้แต่เสียงพัดลมยังรู้สึกดังเกินไป ด็อกเตอร์ปกรณ์เปิดหน้าหนังสือ แผนภาพพระพุทธรูปปางสมาธิพร้อมอักขระล้อมรอบ คล้ายกับองค์พระที่เพิ่งเกิดเหตุ เมื่อสองร้อยปีก่อนมีพระรูปหนึ่งชื่อมหาภูสิทธิ์ ท่านเคยเป็นผู้มีวิชาแก่กล้า แต่ในช่วงท้ายของชีวิตท่านกลับเริ่มหมกมุ่นกับคาถาชุบชีวิต เขาเริ่มทดลองกับสัตว์แล้วก็คน สุดท้ายเขาทำพิธีครั้งใหญ่ ใช้มนุษย์เจ็ดคนเพื่อผูกวิญญาณตัวเองเข้ากับพระพุทธรูป ทุกคนตกใจ เจ้าอาวาสหน้าซีด แล้ววิญญาณที่โผล่ขึ้นมาคือ ใช่ ด็อกเตอร์ปกรณ์พยักหน้า มหาภูสิทธิ์กลับมาแล้ว ระหว่างการประชุมเสียงหมาเห่าดังขึ้นจากหลังวัด สลับกับเสียงโซ่กระทบพื้น พระลูกวัดวิ่งหน้าตื่นเข้ามา หลวงพ่อครับ ฐานพระมีรอยใหม่ครับ ทุกคนรีบเดินไปยังองค์พระ พื้นดินที่เคยไม่กลับมีรอยวงกลมขีดล้อมไว้ด้วยดินแดง และตรงกลางวางวัตถุบางอย่างไว้ เป็นหัวตุ๊กตาดินเผา แต่ไม่มีหน้า ผิวครุขระเหมือนโดนกัด และที่น่ากลัวที่สุดตรงฐานตุ๊กตา มีฟันของมนุษย์ฝังอยู่ เจ้าหน้าที่รวบรวมวัตถุใส่ถุงซิป แต่ทันทีที่ปิดซิป เสียงหัวเราะแผ่วๆดังออกจากถุง ด็อกเตอร์ประกรณ์ขมวดคิ้ว เขากำลังเล่นกับจิตของเรา มันไม่ใช่แค่การสิงในพระพุทธรูป แต่มันต้องการแพร่พลังออกไป คืนวันนั้นชาวบ้านต่างล็อกประตูหน้าต่าง ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านแม้แต่คนเดียว ตีสามเสียงระฆังวัดดังขึ้นเอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในวิหาร เสียงก้องช้าๆทีละที เหมือนมือที่เหี่ยวแห้งเคาะลงด้วยความอาฆาต ตำรวจเข้าไปตรวจสอบ แต่ไม่พบใคร มีเพียงรอยเท้าเปล่าลากยาวจากวิหารไปยังเจดีย์หลังวัด เจ้าอาวาสตัดสินใจ ต้องทำพิธีปิดผนึกอีกครั้งก่อนที่มันจะหลุดออกจากพื้นที่วัด แต่เราต้องใช้ผู้สืบสายตรงจากพระสายวิชาเดียวกันกับมหาภูสิทธิ์ ไม่เช่นนั้นคาถาจะย้อนกลับ ด็อกเตอร์ประกรณ์หน้าเคร่ง อาจมีคนเดียวที่พอจะใช่ศิษย์เก่าของวัดนี้พระณัฐ พระณัฐอดีตเอนที่เติบโตในวัดนี้ เขาหายตัวไปเมื่อสิบปีก่อน หลังจากฝึกเรียนพระเวทจนจิตเกือบหลุด ไม่มีใครรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่ในเวลานั้นเขาคือความหวังเดียว หลังการสืบค้นนานสามชั่วโมง ทีมงานพบเบาะแสของพระณัฐอยู่ในป่าชายแดน กาญจนบุรี จำศีลในถ้ำหินเงียบสงัด เขาถูกนำกลับมาที่วัด ในสภาพผอมแห้งผิวซีดและดวงตานิ่งราวกับคนละโลก เขานั่งลงหน้าฐานพระพุทธรูป หลับตาแล้วพูดเบาๆ เขายังอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนเลย แล้วพระณัฐเริ่มทำพิธี ท่องคาถาภาษาของเสียงต่ำ มือแตะพื้น สายสิญจน์ถูกพันเป็นรูปยันดาวหกแฉกรอบฐานพระ พื้นเริ่มสั่น ลมเย็นพัดแรง เสียงหัวเราะกลับมาอีกครั้ง เจ้าคือศิษย์รุ่นหลังของข้า พระณัฐไม่ตอบ แต่ยังคงท่องคาถาต่อเนื่อง เลือดเริ่มไหลจากจมูกของเขา แต่อาการเขายังคงนิ่งสนิท ดินใต้พระเริ่มแตกร้าว แสงดำพุ่งออกมาเป็นลำ กลิ่นเหม็นเน่าแสบจมูก เจ้าคิดว่าคำสาปข้าจะยอมจำนนต่อบทสวด พระณัฐลืมตา ดวงตาเต็มไปด้วยความสงบ ข้าคือผู้ชดใช้แทนบาปของครูบา เขายกมือทั้งสองขึ้น สายสิญจน์เปล่งแสงสีขาว กระแทกใส่ฐานพระเต็มแรง แสงนั้นแผ่กระจาย เสียงกรีดร้องดังขึ้นครั้งสุดท้าย แล้วทุกอย่างเงียบลง ฐานพระหยุดสั่น อากาศเย็นเริ่มอุ่น กลิ่นเน่าหายไป พระณัฐล้มลงกับพื้น แต่ยังมีลมหายใจ เจ้าอาวาสเดินเข้ามาใกล้ เจ้าทำได้ พระณัฐพูดเบาๆ ข้าปิดผนึกมันไว้อีกครั้ง แต่มันไม่ตาย มันแค่หลับ เจ้าอาวาสนิ่งไป เราจะเฝ้ามัน ตราบเท่าที่วัดนี้ยังมีลมหายใจ พระณัฐหลับตาลง พร้อมรอยยิ้มจางๆวันต่อมาวัดกลับคืนสู่ความสงบ รอยดำหายไป ตุ๊กตาดินเผาถูกฝังลึกใต้ฐานใหม่ พร้อมการสวดปลุกเสกต่อเนื่องเจ็ดวัน แต่ในมุมลึกสุดของป่า เสียงกระซิบแผ่วเบายังคงลอยอยู่ เบา เรื่อยๆไม่จางหาย และในถ้ำหินแห่งหนึ่ง ใกล้ชายแดน เด็กชายคนหนึ่งนั่งเล่นกับตุ๊กตาไร้หน้า หัวเราะเบาๆก่อนจะพูดว่า คุณตาบอกว่าถ้าหนูหิวหนูต้องปลุกเขาให้ตื่นเสียงหัวเราะของเด็กชายเบาๆดังแทรกกับเสียงลมเย็นยามพลบค่ำ ภายในถ้ำหินชื้นมืดและเย็นจัด มีเพียงแสงจากกองไฟเล็กๆที่สว่างไหวราวเปลวเทียนใกล้ดับ เด็กชายตัวเล็กนั่งชันเข่า เล่นกับตุ๊กตาดินเผาไร้หน้า มือของเขาสัมผัสพื้น ลูบลายอักขระขีดเขียนไว้เต็มผนัง เสียงแหบพร่าเอ่ยขึ้นจากเงามืดหลังถ้ำลูกจำสิ่งที่ตาต้องการให้ทำได้ใช่ไหม เด็กชายพยักหน้าเบาๆตาบอกว่าหนูคือกุญแจ เงานั้นขยับออกมาช้าๆ เผยให้เห็นร่างชายชราผิวหนังเหี่ยวย่น แต่ดวงตาสีดำสนิทไม่มีตาขาว เขาคือผู้เฝ้า บุคคลที่เหลือรอดจากพิธีแรกของมหาภูสิทธิ์เมื่อสองร้อยปีก่อน ร่างเขาไม่เคยแก่จนตาย เพราะจิตเขาผูกอยู่กับพลังอันดำมืด ถึงเวลาที่เราจะคืนสิ่งที่ถูกพรากไป ตาเคยเป็นเพียงเงาแต่เจ้าจะกลายเป็นประตู ชายชรายื่นมือออกมา นิ้วเรียวยาวแต่หน้าผากของเด็ก เด็กชายสะดุ้ง ดวงตาเขากลายเป็นสีดำในชั่วพริบตา จากนั้นทุกอย่างก็มืดลง อีกด้านหนึ่ง วัดป่ากลับมาสงบ แต่พระณัฐยังคงนั่งสมาธิอยู่ในศาลาเก่า เจ้าอาวาสไม่กล้ารบกวน เพราะรู้ว่าเขากำลังเฝ้าระวังสิ่งที่โลกมองไม่เห็น แต่ในคืนวันที่เจ็ดของพิธีสวดปัดรังควาน เงาของพระพุทธรูปกลับยืดยาวไปถึงหน้าประตูวัด แม้ไร้แสง แม้ไม่มีดวงจันทร์ พระณัฐลืมตาช้าๆ ลมหายใจเขาหนักขึ้น เขากำลังส่งบางอย่างมา รุ่งเช้า พบศพแมวดำเจ็ดตัววางเรียงหน้าเจดีย์ แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครนำมาวาง ไม่มีรอยเท้า ไม่มีเสียงตอนกลางคืน เจ้าอาวาสเรียกด็อกเตอร์ประกรณ์กลับมาช่วย เรายังไม่ปลอดภัยใช่ไหม ไม่เลยด็อกเตอร์ประกรณ์ตอบ ที่เราปิดผนึกไว้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของพลังเดิม พลังหลัก ยังหลับไหลในสถานที่อื่น และถ้าเด็กที่มีสายเลือด สัมพันธ์กับมหาภูสิทธิ์ถูกปลุก ประตูมิตรที่เชื่อมกับโลกวิญญาณจะเปิดออกอีกครั้ง เจ้าอาวาสนิ่งงัน เด็กเด็กคนไหน ด็อกเตอร์ปกรณ์ยื่นรูปถ่ายเก่า ภาพจากสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นรูปพระมหาภูสิทธิ์ยืนข้างหญิงสาวหน้าตาเศร้าสร้อย ด้านหลังเขียนว่า นางมาลีและบุตร เด็กชายที่หายตัวไปจากหมู่บ้านคำไซเมื่อสิบปีก่อน อาจเป็นทายาทรุ่นสุดท้ายของสายเลือดนั้น ในหมู่บ้านคำไซ ผู้ใหญ่บ้านได้รับแจ้งเรื่องสัตว์เลี้ยงหายไปจำนวนมาก วัวหมูไก่ แมว ไม่มีร่องรอยไม่มีเสียง กลางคืน มีเด็กคนหนึ่งเห็นชายแก่เดินล้วงดินกลางทุ่งนา เสียงคล้ายบทสวดกระซิบตลอดเวลา เมื่อเด็กไปบอกผู้ใหญ่ กลับไม่มีใครเชื่อ วันต่อมา เด็กคนนั้นหายตัว ในห้องเล็กใต้ดินของวัดร้างหลังหมู่บ้าน ตะเกียงน้ำมันส่องแสงวูบไหว บนพื้นมีเด็กห้าคนนั่งเรียงเป็นวง ดวงตาเหมือนหลับแต่กลับขยับปากพึมพำเป็นเสียงเดียวกัน ชายชราเดินวนรอบเด็ก ร้องบทสวดจากยุคโบราณ เสียงต่ำเสียงสูงสลับกันไป ที่หน้าผากของเด็กแต่ละคน ถูกเขียนด้วยเลือด อักขระเดียวกับที่เคยปรากฏบนร่างของมหาภูสิทธิ์ เสียงจากพื้นดินเริ่มสั่น ฝุ่นร่วงจากเพดาน ผนังเริ่มร้าว ถึงเวลาประตูจะเปิดอีกครั้ง พระณัฐสะดุ้งตื่นกลางดึก เลือดไหลจากหู เขาได้ยินเสียงเด็กหลายคนร้องพร้อมกัน ช่วยด้วย เขารู้ทันที พิธีเริ่มต้นแล้ว เจ้าอาวาสเรียกตำรวจ แต่คลื่นวิทยุของสถานีดับทั้งหมด โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ แสงไฟในวัดดับวูบ เหลือเพียงแสงเทียนในโบสถ์ เสียงกลองเพลดังขึ้นเอง ทั้งที่ยังไม่เช้า พระณัฐหยิบคัมภีร์โบราณ ม้วนผ้ายัน และลูกประคำที่ทำจากไม้โพพันปี เดินออกจากศาลา ตรงไปยังหมู่บ้านคำไซ ในห้องใต้ดิน เด็กคนหนึ่งเริ่มสั่นแรง เลือดไหลจากตา ปากเริ่มพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ ชายชราผู้เฝ้าหัวเราะเบาๆ เจ้าเริ่มฟื้นแล้ว ข้าเฝ้าเจ้ามาสองร้อยปี จากนั้นเงาดำขนาดมหึมาก็ค่อยๆพุ่งออกจากพื้น ไม่มีร่าง แต่มีตาตาหลายสิบดวง เปิดปิดพร้อมกัน มหาภูสิทธิ์จงคืนร่าง เสียงสั่นสะเทือนแผ่นดิน พื้นเริ่มยุบ ดินแตกระแหงเหมือนอสรพิษเลื้อย พระณัฐมาถึงหน้าวัดร้าง ยกผ้ายันขึ้นสูง เปลวไฟจากเทียนพันเล่มลุกท่วมรอบตัวเขา ข้าจะผนึกเจ้า อีกครั้ง พระณัฐก้าวเข้าสู่อาณาเขตวัดร้าง เท้าเหยียบลงบนพื้นดินที่แตกระแหง เปลวไฟจากเทียนรอบตัวเขาไม่ดับแม้ไร้ลม กลับโชนแรงราวกับมีสิ่งใดโหมเชื้อในอากาศ เสียงบทสวดของชายชรายังคงดังจากใต้ดิน พระณัฐหลับตาแน่นมือกุมผ้ายันไว้มั่น เจ้าที่อยู่เบื้องหลังข้ารู้ว่าเจ้าเฝ้ารอวันปลุกเขา แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ คือคนที่ทำพิธีนี้ไม่ใช่เพียงผู้เฝ้า ในห้องใต้ดินเงาเริ่มมีรูปร่าง มันสูงใหญ่และบิดเบี้ยว ดวงตาจำนวนมากกระพริบไม่พร้อมกัน เสียงหัวเราะสะท้อนในหัวของเด็กทุกคน หนึ่งในนั้นเด็กชายผู้เคยอยู่ในถ้ำยกหัวขึ้นช้าๆ ดวงตาสีดำสนิทเหมือนกลางคืนไม่มีดาว เขาหันมามองชายชรา ตาข้าจำแล้ว เสียงของเขาไม่ใช่เด็ก แต่คือเสียงของมหาภูสิทธิ์ ชายชราหยุดสวดทันที ดวงตาเบิกกว้างด้วยความดีใจ เจ้าจำข้าได้เจ้าฟื้นแล้วจริงๆ แต่มหาภูสิทธิ์ในร่างเด็กไม่ตอบ เขายกมือขึ้น เงามืดพุ่งจากพื้น พันรอบคอชายชรา เจ้าแค่หมากตัวหนึ่ง ข้าไม่ต้องการผู้เฝ้า ข้าต้องการโลก ชายชราร้องไม่ออก ร่างเขาถูกดูดกลืนเข้าเงามืด เหลือเพียงผ้าขาวมาม้วนเดียวกลิ้งอยู่บนพื้น ในวินาทีนั้น พื้นดินทั้งวัดสั่นสะเทือน ต้นไม้รอบวัดเหี่ยวเฉา น้ำในบ่อน้ำกลางลานกลายเป็นสีดำ พระณัฐเข้าสู่ประตูวิหารร้าง ยกผ้ายันพาดกลางอก บทสวดเริ่มเปล่งจากลำคอ อิติปิโสภควา รามา เสียงสวดเปลี่ยนภาษา จากบาลีกลายเป็นอักษรของโบราณ ผสานกับเสียงลมหายใจของสิ่งเร้นลับใต้พื้น พื้นหินแตกออก ร่างของเด็กชายลอยขึ้นจากใต้ดิน ลำตัวบิดเป็นเกลียว มือยาวขึ้น ดวงตาเจาะลึกเข้ามาในจิตของทุกคน เสียงมหาภูสิทธิ์พูดผ่านร่างเด็ก เจ้าคิดว่าเจ้าจะหยุดข้าได้ด้วยผ้ายัน ข้าคือผู้เดินข้ามความตาย พระณัฐไม่หวั่น เขาทิ้งไม้เทียนลงบนพื้น ไฟลุกลามเป็นรูปยันหกแฉก ดึงพลังจากฟ้าดิน รอบวัดกลายเป็นลานพิธีสมบูรณ์แบบ เงาดำพยายามหนีออกนอกวง แต่ชนกับขอบยันแล้วสั่นระริก เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมกันเป็นพันเสียง วิญญาณของเด็กที่ถูกจับขังไว้เริ่มปลดปล่อย เจ้าทำลายข้าไม่ได้ มหาภูสิทธิ์กรีดร้อง ตราบใดที่สายเลือดข้ายังไม่สิ้นข้าจะกลับมา พระณัฐหลั่งน้ำตา แต่ยังคงสวดต่อ เสียงเขาเบาลงเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงกระซิบ ลมสงบ ไฟมอด เงามืดสลายเป็นฝุ่น และในวินาทีนั้น ร่างของเด็กชายตกลงกับพื้น หมดสติ พระณัฐทรุดตัวลง หายใจช้า มือสั่นเทา แต่แววตายังคงสงบ รุ่งเช้า ตำรวจและเจ้าหน้าที่มาถึง เด็กทั้งห้าคนถูกช่วยออกมา ไม่มีใครจำอะไรได้ ไม่มีใครเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีภาพถ่าย ไม่มีหลักฐาน แม้แต่รอยบนพื้นก็หายไป พระณัฐหายตัวจากวัด ไม่มีใครพบเขาอีก มีเพียงผ้ายันไม่ครึ่งหนึ่งวางอยู่บนแท่นไม้ และข้อความสลักไว้ จงอย่าเชื่อว่าเงาสิ้นตราบใดที่มนุษย์ยังกลัวตนเอง หลายปีต่อมา เด็กชายคนนั้นโตขึ้นในเมือง เขาไม่เคยจำสิ่งใดได้ แต่บางคืนเขาฝันเห็นเงาใหญ่ในถ้ำ เขาตื่นกลางดึก มือเขาเผลอขีดอักขระลงบนผนังห้อง เป็นรูปเดียวกับที่เคยอยู่บนฐานพระพุทธรูป เขาไม่รู้ว่าในจิตใต้สำนึก บางอย่างยังรอวันตื่นขึ้นอีกครั้ง จบภาคแรก มหาภูสิทธิ์ผู้กลับจากความตาย